หนิงมาแล้วใช่ไหม
พี่หนิงนั่งแล้วครับ
กว่า
ผมจะเปิด ครึ่งเดือน
อ๋อสงสัยแต่คนใช้เยอะ
แต่วันนี้ผมตัดกว่าที่แล้ว ก็เลย เราขาด
กรุ๊ปนะครับร่วมกับสมาคมนักข่าวเมืองพัทยานะครับ แล้วก็ขับเป็นใจชมรม PPS 164 นะครับ เรา พันธมิตรนะครับ ร่วมกัน
ค่ะก็ขอบคุณนะคะสำหรับน้ำใจที่อบอุ่น นักข่าวที่มานะคะแต่ว่าคนลำบากกว่าเราช่วงนี้ก็เยอะเราก็ต้องช่วยกันไปโดยเฉพาะอย่างยิ่งครูจานี่ดูแลกันมานานแล้วครูจาก็ดูแลป้าน้อยตั้งแต่อยู่ ศาลเยาวชนนะคะไปเอาเด็กไปฝากเขา
ก็ขอบคุณมากครับที่ได้ให้ผม
ค่ะเชิญค่ะ
ครับทางชมรมมีที่ได้ร่วม ช่วยเหลือเด็กๆครับผม
ค่ะต้องขอบคุณด้วยนะคะค่ะมอบยังไงเอ่ยเราจะเอา
ในนี้ขนาดถ่ายครูจาเชิญกล่าวอะไรหน่อยไหมจ๊ะ
เออใช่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 
อ๋อ ครับในนามของศูนย์เท่าไหร่ขณะนี้เด็กเรามีอาหารการกินแล้วนะครับก็คือเราสามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองนะครับอย่างของเลี้ยงไก่เพาะต่างๆได้ต้องขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับขอบคุณครับ
เสร็จยังคะ
มันปุ๊บมันจะยืดเองไงพี่
ได้ ยอด
เฮ้ยสลับที่นั่งด้วยนะเดี๋ยวหน่อยนะ สุดท้ายแล้วพี่ เดี๋ยวนะ ของหมดแล้วหมดก็หมด นะ คนจัดของก็ไม่ต้องห่วงเลยนะ เด็กที่ตก เป็นเหยื่อในกลุ่มนี้นะ พ่อแม่ยาเสพติดถูกกรรมถือว่าเป็นโรคละเมิดทางร่างกายได้หมดเลยครับผม
วันที่ 14 มกราคม พวกเรา 3 องค์กรนะคะ สมาคมนักข่าวเมืองพัทยาและก็คลับเต็มใจ ได้มาช่วยกันแบ่งปัน สิ่งดีๆให้กับศูนย์ ต่อต้านการค้ามนุษย์ของครูจานะคะ เรามอบสิ่งของอุปโภคบริโภคที่จำเป็น เช่น เครื่องวัดอุณหภูมิ หน้ากากอนามัย เจลล้างมือ แล้วก็ข้าวสารอาหารแห้ง เราไม่ได้ร่ำรวยนะคะแต่ว่าเรา พยายามเจียดแล้วก็เป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆที่เรามอบให้นะคะ ก็ต้อง ขอเชิญชวนนะคะ ท่านผู้ใดที่ พอจะแบ่งปันได้ก็ช่วยๆกันนะคะ เพราะว่าเด็กตอนนี้ได้รับ ผลกระทบมาก เพราะว่า เศรษฐกิจไม่ดี ครอบครัวปัญหาในครอบครัวก็มีเยอะ ทำให้เด็กหนีออกจากบ้านหรือพ่อแม่ เอาเด็กมาปล่อย นะคะทำให้เด็กในศูนย์เพิ่มขึ้น ก็ขอ ความร่วมมือนะคะ ช่วยกันบริจาค ถ้าเผื่อใครมีแบ่งปันได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ในเรื่องการ เด็กที่เข้ามาอยู่ในช่วงโควิดนี้ครับมีมันเยอะมากน้อยเพียงไหน
ครับสถานการณ์ช่วงนี้ถือว่าน่าเป็นห่วงจากสถานการณ์โควิดรอบ2นะครับทำให้เด็กของเราเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องเลยนะครับเกิดจากว่าน่าจะเป็นครอบครัวที่ประสบปัญหาไม่สามารถดูแลบุตรหลานได้ก็เลยต้อง เอาเด็กมาปล่อยทิ้งนะครับก็คือมันเป็นสิ่งที่เราต้อง รับเด็กกลุ่มนี้มาดูแลเพราะสถิติจากเด็กของเราจาก30กว่าคนเดี๋ยวนี้เพิ่มเกือบจะ50คนแล้วนะครับจะเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ซึ่งผลกระทบกันในเรื่องของศูนย์ของเราเองมีผลกระทบเรื่องของการที่จะเข้ามา บริจาคนะครับเกิดจากเรื่องของตามประกาศของเราเนี่ยของเป็นสางสงเคราะห์ก็จะต้องปิดเพื่อที่จะเป็นการป้องกันนะครับในการติดเชื้อของเด็กเราด้วยนะครับป้องกันบุคคลอื่นที่จะเข้ามาด้วยนะครับซึ่งมีผลเรื่องของการที่เข้ามาบริจาคเราเดี๋ยวนี้เป็นศูนย์นะครับซึ่งจะมีผลกระทบเรื่องของการช่วยเหลือเรื่องของข้าวสารอาหารแห้งถือว่าวันนี้เป็นสิ่งที่ นะครับต้องขอกราบขอบคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับที่จะได้การช่วยเหลือจากในเครือข่ายนะครับทั้ง ไดนาการ์เด้นรีสอร์ทนะครับชมรม ของ ข่าวสมาคมนักข่าวนะครับและคนที่ของขับเต็มใจนะครับ
ปัญหาเด็กตอนนี้ส่วนมากเป็นปัญหาเด็กในเรื่องอะไรบ้างครับที่เข้ามา
ปัจจุบันปัญหาเด็กที่ตกเป็นเหยื่อเรื่องของการใช้ความรุนแรงจากครอบครัวเด็กถูกตีถูกทารุณกรรมเนี่ยเกือบ 100% เลยตอนนี้นะครับแต่ปัญหาเรื่องของเด็กที่ตกเป็นเหยื่อในการถูกล่วงละเมิดทางเพศนะครับคือเขาจะลดลงเกือบ 100% เหมือนกันแต่จะมาเพิ่มเรื่องของความรุนแรงในครอบครัวเพิ่มขึ้นนะครับ
ในเรื่องเกี่ยวกับโควิดไหมครับในเรื่องที่ปัญหาเด็กที่เพิ่มเข้ามา
แน่นอนครับผลกระทบด้านโควิดโดยตรงเลยก็เกิดจากว่าครอบครัวที่ อาจจะเกิดในสภาวะที่ไม่มีงานทำนะครับแต่ก็คืออย่างค่าใช้จ่ายของลูกต้องเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับทำให้พ่อแม่ผู้ปกครองนะครับเรื่องของ สภาวะเครียดนะครับก็คือจะใช้บุตรหลานของตัวเองเป็นที่ระบายอารมณ์นะครับตรงนี้เป็นจุดสำคัญนะครับเรื่องของผลกระทบจากปัญหาโควิด -19 เลยครับผม
จากปัญหาที่ รัฐไม่ให้อนุญาตในการเลี้ยงอาหารเด็กครับทำให้ที่มูลที่เป็นศูนย์นะตอนนี้ มีความเดือดร้อนมากน้อยแค่ไหนครับ
เดี๋ยวนี้คือเราต้องอาศัยว่าคนที่มา บริจาคจะเป็นเรื่องของอาหารสดนะครับข้าวสารอาหารแห้งถ้าเรามีอย่างเงี้ยก็คือสามารถที่จะมาปรุงให้เด็กเองภายในศูนย์นะครับซึ่ง จะเป็นการเพิ่มค่าใช้จ่ายโดยเฉพาะเรื่องของค่าอาหารต่างๆเขาจะเพิ่มสูงขึ้นนะครับนั่นจะเป็นเรื่องของทำให้เราเรื่องของอาหารสดต่างๆเนี่ยจะขาดแคลนนะครับแต่ถ้าเป็นอย่างข้าวสารนี่เราพอมีเราสามารถที่จะ เดินต่อได้นะครับแต่ถ้ามีข้าวอาหารสดอาหารแห้งเข้ามาเสริมนะครับก็จะเป็นสิ่งที่ดีเลยนะครับผลกระทบด้านอาหาร ครับ
สำหรับใครที่อยากบริจาคหรือว่ายังไงจะต้องติดต่อยังไงครับ
ก็สามารถที่จะไปที่ศูนย์ได้แต่ศูนย์เราคืออาจจะมีการปิดแต่ก็คือข้างหน้าก็จะมีเจ้าที่ที่คอยมาดูแลนะครับจะทิ้งเบอร์โทรไว้ที่จะมาออกมาตรวจสอบได้ตลอดเวลานะครับว่ามีใครไปใครมานะครับสามารถที่จะบริจาคได้แต่คืออาจจะมาถึงแค่หน้าประตูแต่ทางเข้านะครับจะมีเจ้าที่ออกมารับนะครับหรือจะมีเด็กเข้ามาคอยดูแลอยู่นะครับ
มีเบอร์บัญชีอะไร
แต่ถ้าเป็นเบอร์ของศูนย์เลยก็เป็น 038 114 157 นะครับเป็นเบอร์สำนักงานที่มีเจ้าที่คอยรับสายตลอดเวลาเนี่ยนะครับ
ตอนนี้มีเด็กในความดูแลประมาณกี่
มี